สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิมาห่อของขวัญกันเนาะจ้ะเนาะของขวัญคริสต์มาส แล้วก็อันของขวัญวันเกิดคุณสาค่ะเฮามาห่อกันเลยจ้าเพื่อนๆมื้อนี้หลายหลายจักสิแล้วบ่นี่มื้อนี้เพราะว่าอีก บ่กี่ชั่วโมงก็สิได้เดินทางไปแล้วจ้ะพี่น้องมาเด้อ มาซอยกันห่อของขวัญจ้ะ ห่อบ่ได้งามดอกพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ห่อ อันนี้มันเป็นกองกับใครใน เกี่ยวของขวัญนี่ได้เข้าเอาริบบิ้นมา อัน มาผูกมันก็สิ เบิ่งไข่แน่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ ก่อน ภารกิจของเฮามื้อนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ห่อของขวัญคริสต์มาส ซีซีเอาไปให้พี่ให้น้องเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ทุกปีจ้ะ ทุกปีมาดามห่อเองจ้ะ ปีนี้ยังว่าน้อยนะจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ทุกปีหลายคักจ้ะ ทุกปีหลายหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าทุกปีนี่สิห่อให้หลาน แล้วก็ห่อให้ลูกสาวเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ลูกสาวก็ไปเที่ยวอันเมืองไทย วันนี้อันหลานก็เฮาก็ส่งทางอินเทอร์เน็ต ก็เอาไปส่งที่บ้านเขา ก็ให้พ่อให้แม่เขาอันห่อเองเนาะจ้ะเนาะ มาดามก็บ่ได้มานั่งห่อให้ค่ะ มื้อนี้ก็แล้วเรียบร้อยก็เตรียมตัวออกเดินทางค่ะพี่น้อง เตรียมตัวออกเดินทาง สิไปฉลองบ้านอันน้องสาวของแฟนเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ คลิปนี้กะมาดามก็ฝากไว้ส่ำนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ กะคริสต์มาสขอให้ทุกคนมีความสุข ในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้ของอันยุโรปเพิ่นสิฉลองอันคริสต์มาสกันเนาะจ้ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ความเจริญ คิดอิหยังก็ขอให้ได้สมความปรารถนา แล้วก็ทางเมืองไทย สปป.ลาว ทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า ขอให้ทุกคน รวยๆเฮงๆปังๆ เปิดช่อง YouTube ก็ ขอให้เฮงๆปังๆสู้คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้รวยแรงรวยรวดรวยล้นฟ้ารวยอัศจรรย์รวยสะบั้นหันแหลกสู้คู่สู่คนเนาะจ้ะเนาะมาดามก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะเด้อจังได๋ก็พ้อกันคลิปหน้าจ้า มาดามลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ